บทที่ 869 จักรพรรดิเฉินฮั่นหลัวเฟิงตรวจสอบกลุ่มอย่างระมัดระวังกลุ่มหนึ่งมีขนาดใหญ่ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งมีอมตะน้อยกว่าฝ่ายหุ่นยนต์มีนักรบหุ่นยนต์ที่โดดเด่นอีก2คนสวมชุดเกราะสีดำและคนอื่นๆรวมตัวกันตำแหน่งของพวกเขาแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด น่าเสียดายที่ฉันไม่รู้จักพวกเขาเลยแม้ว่าหลัวเฟิงจะศึกษานักรบจำนวนมากมามากมายแต่เขารู้จักจักรพรรดิหลายคนในทวีปหอยานจี ส่วนหอคอยมีจักรพรรดิหลายแสนองค์จากค่ายอื่นแอร์ละมันไม่ง่ายเลยที่จะผ่านพวกเขาทั้งหมด อีกด้านหนึ่งหลัวเฟิงหันไปมองกลุ่มที่มีอมตะน้อยกว่ามีจักรพรรดิทั้งหมด6องค์อย่างไรก็ตามจากภาวะชะงักงันเขาสามารถมองเห็นได้จากสายตาของพวกเขาและพลังที่พวกเขาปล่อยออกมาว่ากลุ่มนี้มีพลังมากกว่า นั่นคือเขาหลัวเฟิงจ้องไปที่1ใน6จักรพรรดิพลังงานของเขามีมากและไม่อ่อนแอไปกว่าโกชางและเฮฟวี่แอโร่รูปร่างหน้าตาของเขาดูน่าเกลียดในขณะที่เขาสูง3 เมตรปกคลุมด้วยชั้นสีดำใบหน้าของเขามีเขาสีดำอ่อนแปดเขาที่ก้มลงด้านข้างดวงตาเล็กๆของเขาจ้องมองอย่างเย็นชา เขามาจากเผ่าปายีจักรพรรดิโครงกระดูกชื่อเสียงของเขานั้นยิ่งใหญ่ในสนามรบที่7ทั้งหมดอย่างไรก็ตามเขามีชื่อเสียงไม่ใช่เพราะเขาเป็นจักรพรรดิและไม่ใช่เพราะเขามาจากเผ่าปายีแต่เพราะเขาเป็นทาสวิญญาณทาสที่ถูกแมลงควบคุมสามารถเป็นราชินีได้การปรากฏตัวของเขาที่นี่หมายความว่าเจ้านายของเขาอยู่ที่นี่ด้วย ราชินีแมลงสาบหลัวเฟิงเกรงขึ้นภายในนานเฉิง นานเฉิงเป็นชื่อที่ราชินีเคยรายงานมาก่อนภายในกลุ่มแมลงไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นในหมู่ผู้ตายไม่มีเจ้าหน้าที่หรือจักรพรรดิราชินีคนนั้นมีชื่อเรียกง่ายๆว่านานเฉิงโดยไม่มีตำแหน่งจักรพรรดิอย่างไรก็ตามภายในสนามรบที่7นักรบจำนวนมากได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเธอเพราะเธอเป็นราชินีแมลง ราชินีแมลงนานเฉิงเธอควบคุมขอบเขตและจุดสุดยอดของจักรพรรดิได้ค่อนข้างน้อยซึ่งในจำนวนนั้นจักรพรรดิโครงกระดูกของเผ่าบ้าอีเป็นผู้ที่มีการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดดังนั้นโดยปกติเธอจะใช้เขาเพื่อเคลื่อนที่ไปรอบๆในขณะที่เธอและกองทัพของเธอซ่อนตัวอยู่ภายในแหวนโลกหลัวเฟิงคิดไม่น่าแปลกใจเลยที่ฝ่ายหุ่นยนต์จะถูกกดดันทั้งที่ความแข็งแกร่งของมัน จุดๆตอนนั้นเองที่หลัวเฟิงรู้สึกอย่างแท้จริงว่านี่คือหอคอยดาวสถานที่ที่สูงที่สุดและอันตรายที่สุดในสนามรบที่7การค้นหาขอบเขตจักรพรรดิหนึ่งแห่งในทวีปยานจีนั้นยากมากและการค้นหาจุดสุดยอดของจักรพรรดิที่เชี่ยวชาญในการโจมตีด้วยวิญญาณก็ยากมากเช่นกันอย่างไรก็ตามในหอคอยมียอดแหลมจักรพรรดินับล้านล้านจากทั่วทุกมุมแม้ว่าจะมีขอบเขตจักรพรรดิน้อยหรือยอดแหลมที่เชี่ยวชาญในการโจมตีด้วยวิญญาณแต่ก็ยังมีไม่มากนัก และสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวเช่นเดียวกับราชินีหนานเฉิงระดับนี้เพราะเชื้อชาติสมบัติและความแข็งแกร่งของเธอเธอจึงใกล้ชิดกับจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพันอย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับจักรพรรดิผู้อยู่ยงคงกระพันอย่างแท้จริงเช่นทรูยันยังมีความแตกต่างค่อนข้างมากระดับความเป็นของเธอถือได้ว่าอยู่ยงคงกระพันต่ำกว่าระดับอัศวินอย่างไรก็ตามกับอัศวินเธอไม่มีทางต่อต้านได้เลย มันง่ายที่จะเห็นความแตกต่างระหว่างเธอกับทรูยาน อย่างไรก็ตามในสนามรบที่7เธอคือจุดสูงสุดของสิ่งมีชีวิตระดับของทรูยานนั้นหายากแม้ในกลุ่มชาติพันธุ์หลายล้านล้านผู้ที่อยู่ในระดับของเขาต่างก็มองหาโอกาสที่จะก้าวไปสู่ระดับอัศวินพวกเขาแทบจะไม่เคยมาทำสงครามนอกพื้นที่เลยส่วนใหญ่เป็นเพราะพวกเขาไม่ท้าทายพวกเขาเลย กลางอากาศด้านหุ่นยนต์และด้านแมลงลอยอยู่หลัวเฟิงยืนอยู่คนเดียวขณะที่ทั้งสามเผชิญหน้ากันทุกคนค้นหาทางออกจากพื้นที่ต้องห้าม หลัวเฟิงไม่ได้เข้าใกล้พวกเขามากเกินไปทั้งสองค่ายต่างก็เป็นศัตรูกันทำไมเขาถึงเข้าไปใกล้ คุณคือจักรพรรดิเบดริเวอร์ใช่ไหมเสียงแหบแห้งดังขึ้น หลัวเฟิงหันไปมองมันเป็นอมตะที่มีขนาดใหญ่กว่าจากค่ายหุ่นยนต์ที่มีหน้าเหล็กขนาดใหญ่และปากดำจากมุมมองของมนุษย์นี่คือใบหน้าของคนที่เรียบง่ายและซื่อสัตย์เขายิ้มอย่างประหลาดให้หลัวเฟิง คุณคือใครหลัวเฟิงถามข้าคือจักรพรรดิเชนฮุนพี่ชายที่แสนดีของ Purple Clock เขาล้อเลียน น้องชายนาฬิกาม่วงหลัวเฟิงขมวดคิ้วที่เขาเคยค้นหานาฬิกาสีม่วงมามากแล้วแต่เขาไม่เคยหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเลยอย่างไรก็ตามพวกเขาทั้งคู่มาจากค่ายหุ่นยนต์ดังนั้นการเชื่อมต่อเช่นนี้จึงเป็นเรื่องธรรมดา จักรพรรดิจักรกลคนอื่นๆข้างๆดูเหมือนช่างพูดแม้ว่าพวกเขาจะตื่นตัวไม่ว่าจะเป็นพวกเขาหรือกลุ่มแมลงพวกเขาทุกคนมีสิทธิ์ที่จะดูถูกหลัวเฟิงในแง่ของความแข็งแกร่งพวกมันแข็งแกร่งกว่ามาก ที่นาฬิกาม่วงมีปัญหาอะไรไหมหลัวเฟิงมองไปที่เขา จักรพรรดิเบดริเวอร์เขาคำรามค่อนข้างหยิ่งแต่คุณต้องเข้าใจว่านี่คือหอคอยดาวไม่ใช่ทวีปยานจีที่นี่โดยเฉพาะที่นี่ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านเราหรือเผ่าพันธุ์แมลงคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะหยิ่งทะนงเลย ฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะดังมาจากด้านข้างค่ายหุ่นยนต์ระเบิดเสียงหัวเราะฝ่ายแมลงมองดูอยู่ หลัวเฟิงขมวดคิ้วในที่เกิดเหตุเขารู้สึกถึงความเกลียดชังจากค่ายหุ่นยนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากจักรพรรดิเฉินฮั่นดูเหมือนเขาจะเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าย้อนกลับไปในตอนนั้นหลัวเฟิงได้ฆ่านาฬิกาสีม่วงพร้อมกับจักรพรรดิอีก13คนจากค่ายหุ่นยนต์โดยใช้พวกมันเป็นหินเหยียบเป็นที่เข้าใจได้ว่าพวกเขาเต็มไปด้วยการดูถูกพระองค์ ข้าไม่เคยแสดงความจองหองมาก่อนทั้งสองค่ายแต่เจ้าจักรพรรดิเชนฮุนตัวน้อยผู้นี้เจ้ากล้าที่จะหยิ่งผยองต่อหน้าข้าหรือหลัวเฟิงเย้ยหยัน คุณกำลังมองหาเฉินฮุนโกรธแต่ก็หยุดกระทันหัน ในระยะไกลเงาขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นข้างหลัวเฟิงมันคือนักรบร่างผอมสีดำสวมหน้ากากและพลังอันทรงพลังของเขาเทียบได้กับนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดจากทั้งสองฝ่ายอย่างแน่นอน จักรพรรดิธนูจางเจียนมันคือลูกศรหนักพลังอันทรงพลังนี้เขาอยู่ในรูปแบบสูงสุดของเขา ศรหนักที่โคม่าฟื้นพลังเต็มที่อย่างรวดเร็วทั้งสองค่ายต่างตกตะลึง แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะตื่นตัวมาก่อนแต่พวกเขาก็ไม่สนใจหลัวเฟิงมากนักอย่างไรก็ตามตอนนี้พวกเขาอยู่บนเท้าของพวกเขาแม้แต่นักรบจากค่ายหุ่นยนต์ที่ล้อเลียนหลัวเฟิงก่อนที่ทุกคนจะหยุดยิ้มไม่กล้าคุยโวอีกต่อไปพวกเขารู้สึกว่าถูกคุกคาม สามารถช่วยกู้คืนลูกศรหนักให้อยู่ในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบของเขาในเวลาอันสั้นซึ่งต้องใช้องค์ประกอบผสมมากกว่า100 พันล้านชนิดแค่ความมั่งคั่งเพียงอย่างเดียวแสดงให้เห็นว่าหลัวเฟิงเป็นภัยคุกคามมากแค่ไหน และเมื่อรวมหลัวเฟิงและ Heavy Arrow เข้าด้วยกันพวกมันเป็นพลังที่ไม่ควรมองข้าม เฉินฮุนรู้ที่อยู่ของนายหลัวเฟิงจ้องมองเขาอย่างเย็นชาและมองออกไป ผู้เชี่ยวชาญจักรพรรดิธนูจางเจียนยืนอยู่ข้างหลังเขาด้วยความเคารพ จักรพรรดิธนูจางเจียนจำไว้อย่าเปิดเผยนาฬิกาโบราณของคุณความจริงที่ว่าคุณมีมันคือไพ่ใบใหญ่ของฉันหลัวเฟิงสื่อสารทางจิตใจ เข้าใจแล้วจักรพรรดิธนูจางเจียนได้ตอบกลับขอบเขตของจักรพรรดินั้นน่ากลัว หนึ่งที่มีนาฬิกาโบราณน่ากลัวยิ่งกว่าจากการที่นาฬิกาสีม่วงมีอานุภาพสูงอย่างเหลือเชื่อก็เพียงพอแล้วนอกจากนี้เขายังเป็นเพียงจักรพรรดิจุดสุดยอดที่สามารถฆ่าจักรพรรดิสองแห่งด้วยนาฬิกาตอนนี้จักรพรรดิธนูจางเจียนเป็นขีดจำกัดของจักรพรรดิที่มีนาฬิกาโบราณ หลัวเฟิงมองทั้งสองข้างเขาชัดเจนมากในโลกของนักรัฐบาลการแสดงความแข็งแกร่งอย่างเหมาะสมเป็นวิธีที่จะได้รับความเคารพถ้าเขายังคงต่ำต้อยตลอดทางเขาจะถูกรังแกแม้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เชนฮุนก็พยายามที่จะยืนเหนือเขา โดยทันทีเราพบทางออกแล้วออกไปขั้ว ทั้งสองฝ่ายบินไปไกลทันทีหลัวเฟิงและจักรพรรดิธนูจางเจียนบินไปข้างหน้าด้วยทางออกนั้นใกล้กับฝั่งค่ายแมลงมากที่สุดหลัวเฟิงและจักรพรรดิธนูจางเจียนนั้นใกล้ชิดกับออโตมาตันค่ายออโตมาตันอยู่ไกลที่สุด พลังทั้งสามบินไปที่ทางออกจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดค่ายหุ่นยนต์และค่ายดักแมลงจะมุ่งหน้าไปข้างหน้าก่อนคุณควรรอข้างหลังเฉินฮุนตะโกนใส่เขา หลัวเฟิงหันหลังกลับไปมองเชนฮุนกำลังบินไปกับจักรพรรดิกลุ่มใหญ่ของเขาดวงตาของเขาเบิกบานด้วยความอับอายก่อนหน้านี้ไม่ว่าคำพูดของเขาจะบ่งบอกถึงสถานะที่แตกต่างกันค่ายของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นและพวกเขาควรจะออกไปก่อนโดยธรรมชาติ หลัวเฟิงหันหลังกลับและมุ่งหน้าต่อไปแม่น้ำเบลดการแสดงออกของเชนฮุนเปลี่ยนไปเขาโกรธและตะโกนด้วยความโกรธทันที หาที่ตายหลัวเฟิงหันมาอย่างดุเดือดขั้วจักรพรรดิธนูจางเจียนโจมตีทันทีเขาพุ่งตรงไปที่เชนฮุนเนื่องจากระยะทางของพวกเขาไม่ใหญ่เกินไปตัวหนึ่งบินไปข้างหน้าและอีกตัววิ่งกลับมาที่เขาพวกมันเชื่อมต่อกันทันที จักรพรรดิธนูจางเจียนกวัดแกว่งใบมีดโค้งแอร์ละมันเรืองแสงด้วยแสงสีม่วง อูจิ อูจิ เกิดแสงวูบวาบสองครั้งและใบมีดฟันผ่านร่างของเฉินฮั่นเขาถูกตัดออกเป็นสามส่วนทันทีดวงตาของเขายังคงร่าเริงแต่เดิม หากปราศจากการเผาร่างอมตะของคุณ ขอบเขตของจักรพรรดิก็ไม่สามารถฆ่าฉันได้ การกระทำของคุณเริ่มต้นการต่อสู้เท่านั้น และเมื่อนักรบหุ่นยนต์ทั้งสองเคลื่อนไหว คุณจะตาย หลังจากนั้นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ใบมีดโค้งทั้งสองถูกปกคลุมด้วยพิษของเฟโมพวกเขาเข้าสู่ร่างกายของเขาอย่างสมบูรณ์และทำลายมันจากภายใน จักรพรรดิเฉินฮั่นตาย จุดจุดจุดด้านแมลงและหุ่นยนต์ต่างตกตะลึงเมื่อร่างกายอมตะของเชนฮุนพังทลายพวกเขาคิดไม่ออกจักรพรรดิจุดสุดยอดจะล้มลงอย่างง่ายดายได้อย่างไร จักรพรรดิธนูจางเจียนกวัดแกว่งดาบอย่างเย็นชาและมองดูเกราะอาวุธและสมบัติที่ทิ้งไว้เบื้องหลัง แล้วพูดอย่างเย็นชาว่าทำให้เจ้านายของข้าอับอายเจ้าสมควรตาย